กรณีของคุณธนาธรเมื่อวานนี้
ค่ะ
เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความในนามประธานคณะก้าวหน้าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ชี้แจงกรณีอ้างอิงไปถึงสื่อสำนักหนึ่ง เผยแพร่ข่าวโดยพาดพิง คุณธนาธรเนี่ยเขียนว่าตามที่สื่อในเครือของท่านได้เผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับผมโดยพาดหัวว่า
เผยคลิปหลุดธนาธรปลุกระดมเยาวชนกลุ่มชาติพันธุ์ภาคใต้ 14 จังหวัดให้กระด้างกระเดื่องต่อรัฐไทย
ซึ่งได้นำคลิปมาจาก Facebook ส่วนตัวของผู้ใช้ Facebook บัญชี
เทวดาผู้หยั่งรู้ฟ้าดินอากาศมหาสมุทรก็คือ Facebook ของคุณเคร้อยล้านนะคะ
พร้อมทั้ง
ใช้ถ้อยคำในพาดหัวสอดคล้องกับนายเคร้อยล้านว่าผมปลุกปั่นเยาวชนภาคใต้ให้กระด้างกระเดื่อง
คุณธนาธรระบุว่า
ขอตั้งคำถามอย่างจริงจังถึงการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณสื่อของกองบรรณาธิการผู้จัดการ ก็คือสำนักนี้ค่ะบอกเนื่องจากเนื้อหาในข่าวเป็นการถอดเทปถ้อยคำของผมปรากฏชัดว่าเป็นการพูดถึงประวัติศาสตร์รัฐไทยและการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในหมู่ประชาชนชาวไทยและไม่ได้ปรากฏชัดเจนว่าเป็นการพูดกับผู้ฟังกลุ่มไหนในสถานที่ใดแต่สื่อสำนักนี้กลับลงข่าวโดยอ้างอิงข้อมูลจากในเคร้อยล้านโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงมายังผมซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในคลิป ผมขอตั้งคำถามว่านี่คือการจงใจบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อโหมกระพือกระแสที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมกำลังพยายามปลุกปั่นว่าพวกเราคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลเป็นกลุ่มคนที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนและไม่สมควรได้เข้าบริหารประเทศหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามจะปลุกปั่นข้อความทำนองนี้มาอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการที่กอรมนไปแจ้งความดำเนินคดีนักกิจกรรมและนักการเมืองจำนวนหนึ่งด้วยข้อหาร่วมสะสมกองกำลังหรืออาวุธเตรียมก่อกบฏ จากเหตุการณ์เสวนาวิชาการที่มีสสของก้าวไกลได้รับเชิญ
เพราะฉะนั้นคุณธนาธรบอก เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแต่แก่กองบรรณาธิการสื่อสำนักนี้และประชาชนที่สนใจ ก็ประมาณว่าเล่าเนื้อหาที่บรรยายในคลิป ไม่ใช่สิ่งที่ถูกตัดตอนมาสั้นๆในคลิปซึ่งอาจจะมีวาระทางการเมืองแอบแฝง ข้อที่หนึ่ง การบรรยายเป็นการบรรยายให้นิสิตในชมรมมหาลัยแห่งหนึ่งซึ่งเคยทำกิจกรรมทางสังคมร่วมกับคณะก้าวหน้า
นำมาสู่กิจกรรมการบรรยายตามที่ปรากฏในคลิป
ซึ่งไม่ใช่เป็นการบรรยายเจาะจงเยาวชนใน 14 จังหวัดภาคใต้ตามที่ถูกพาดหัวและสถานที่ที่จัด
ก็ไม่ใช่ภาคใต้
ก็ไม่ใช่ภาคใต้ ข้อต่อมา
หัวข้อที่ผมบรรยายคือมองปัญหาชาติพันธุ์ในประเทศไทยคือผมต้องการจะเปรียบเทียบให้ผู้ฟังเห็นความแตกต่างระหว่างนานาประเทศกับประเทศไทยในการชำระประวัติศาสตร์บาดแผลของตัวเองและสร้างชาติที่เข้มแข็งผ่านการโอบรับความหลากหลายทางเชื้อชาติมากกว่าการจะไปบังคับให้ทุกคนมีจิตสำนึกในความเป็นไทยแบบเดียว
จากนั้นก็ไล่รายละเอียดว่ายกตัวอย่าง 1 2 3 4 5 และกลับมาที่ประเทศไทย ก็ตั้งคำถาม ไทยแท้คืออะไร ไทยแท้คือคนเวียดที่มุกดาหารคือคนม้งที่เพชรบูรณ์คนปะปากเยอที่เชียงใหม่คนภูไทยสกลนคร คนกุยบุรีรัมย์คนมอญที่ปทุมธานีคนจีนที่นครสวรรค์คนมาลายูในชายแดนใต้คนอินเดียที่กรุงเทพ ชาติไทยที่เข้มแข็งเกิดจากอะไร แล้วคุณธนาธรก็สรุปว่าไอ้ที่บรรยายเนี่ยคือเชื่อในความเป็นไทยที่เราภาคภูมิใจก็คือไทยที่โอบรับความหลากหลาย
ทางเชื้อชาติศาสนาความเชื่อที่ไทยปฏิบัติต่อพลเมืองทุกคนอย่างเสมอหน้ากันใต้กฎหมาย
แล้วก็บอกต่อไปนะครับทุกผู้ชมฮะว่าอย่าใช้วาทกรรมเดิมๆ
ค่ะ มาขัดขวางการสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ที่ลูกหลานของพวกเราจะได้อยู่ร่วมกันในอนาคตเลยครับ
หลังจากที่เจ้าตัวถึงขนาดโพสต์เฟซบุ๊กอธิบายขยายความยาวเลยนะไว้
ค่ะ
เป็นกระบวนการที่ต้องการจะบิดเบือน หรือไม่ประการใด ซึ่งเป็นอุปสรรคประการหนึ่ง